ไปค่ะ ไป ชมตลาด อ่างศิลากันนะคะ
ยัดก็ได้
อือฮึ
ก่อนได้นะคะ
พี่หอยนางรมด้วยมีจ้าแถมเครื่องให้2ชุดเลยค่ะ เต็มโล250 บาทพี่จ๋า
อือฮึ
ซื้อฝากได้นะพี่เดินทางไกลได้9
เดี๋ยวเดินดูค่ะ
ชั่วโมงนะคะ
ก่อนได้ที่รับอะไรดี
อืม เดี๋ยวขากลับเราก็แวะ อ๋อคือกองส้มไปแวะเอา หอยแมงภู่น่ากินเนาะ หอยแมงภู่น่ากินนะ
ได้ไหม
อืม หอยแมงภู่น่ากิน ซื้อหอยแมงภู่ไปนึ่งไหม
มาหนึ่งสี่จ้า
หืม
สีโลอร่อย
อืม อืมนี่ไงนี่ไง เสื้อปลาหมึก ค่ะ อืม น่ากินนะ นี่ไง เจ๊ถ้าอยากเจ๊อยากกินข้าวหลามก็ซื้อได้นะ ข้าวหลาม อืม
โวยวายอ่ะดิปูมาไหมคะ
อืมกอง
เราเช็คให้มันอะไรยังอ่ะ
เนี่ย โล40นี่ไงเจ๊ชุด80ก็โอเคนะ เออนี่ไงนี่ไง
หอยนางรมแถมเครื่องให้ฟรีเลยค่ะพี่3 โล 100ค่ะ ค่ะ
อันนี้ไหม
แป๊บนึงเดี๋ยวขายหอยให้ป้าโอก่อน
หอยนางรม นั่นชุด 80
ป้าโอเขาไม่อยู่
เอาไหมหรือจะเอาเป็นชุดไหม
หอยนางรมฟรีเครื่องให้ค่ะพี่
น้ำจิ้มก็มีซื้อน้ำจิ้มไปด้วยเลย
มึงก็อย่าขำมันดิ หอยนางรมได้ไหมจ๊ะ
เอาเป็นถุงเลยนะ
หอยนางรมด้วยไหม
เอาชุดไหนดีจ๊ะ100ก็ฟรีเครื่อง80ก็มีเครื่องค่ะ
เอา 100 แหละ
เอาร้อย เอาร้อยค่ะ
เอา100เนาะ
นุกจะมาหรือยังอะ
เอาไป 100พอไหมอ่ะ
เอาชุดไหนดีจ๊ะ
พ่อบอกว่าพ่อ
เอาไป2ชุดค่ะ
เอาไปสองชุดเนาะได้ค่ะ
ปูจะขายได้สักโลนึง
ตัวใหญ่ไหมอ่ะ
ตัวใหญ่ไหมลูก
หอยตัวใหญ่ค่ะคุณพี่เดี๋ยวดูดิ
ถ้า
เออก็มันก็เหมือนกัน
เห็นใช่ไหม
ขออนุญาตลง YouTube นะคะ
หนูจะได้ดังๆเอาถุง
ค่
เออเดี๋ยว
ไหนจ๊ะ
ะ
ใหญ่
เนี่ยเวลามันดูมันต้องดูจากข้างหลัง
จ้า
ว้าวตัวใหญ่มากนะคะ
หอยมันอ้วนแล้วหอยใช่ค่ะหอยมันไม่เล็ก
อ่ะน้ำจิ้มด้วยนะ
จ้าเอาเป็นสีเขียวสีแดงดีจ๊ะ
ที่หลังค่ะตอนนี้มันคือแฟ
ใช่เดี๋ยวเราเวลาขากลับเรามาซื้ออัดน้ำแข็งกลับ
อย่างที่อัดน้ำแข็งไปถึงต่างจังหวัดได้อยู่ใช่ไหม
ได้ค่ะเพราะว่าหอยหนูมันเป็นหอยใหม่วันต่อวัน
เนี่ยทอดมันเจ
แม่นะเมื่อบาน
50
อยากว่าอย่าไปก่อน
หมายถึงว่าเรา เนี่ยอยากกินบ้าทอดมันอ่ะ
กระโดดเล็กน้อย
เอาไปสิเอาไปสิ
เอานี่ให้พี่ด้วยคนนี้
เอาทอดมันด้วยนะคะทอดมันด้วย
ไม่พี่จะไปขอนแก่นพี่จะแวะมา
อยู่ได้ค่ะคุณพี่เพราะว่าของหนูมันเอาเน้นหมดวันต่อวัน
พี่จะหาซื้อกล่องโฟมมาแล้วก็น้ำแข็งมีให้ไหมซื้อแล้ว
ของผมเขาก็จะแถมแข็ง
นี่ไงเขามีกล่องโฟมขายด้วยไม่ใช่เหรอ
แต่เช้าไหมพี่ออกเช้านะ
ไม่เป็นไรค่ะพี่เพราะว่าหอยมัน
ไม่พี่ออกเช้านี่หนูเปิดกี่โมง
โอ้ยเปียกค่ะมึงไม่เอามาไปตาก
อ๋อหนูเปิดกี่โมงใช่ไหมหนูก็เปิดพี่ก็7 โมงพรุ่งนี้หนู
เออ
อ๋อมันมาแต่เช้าอยู่แล้วล่ะเพราะว่า
พี่จะเปิดไวทุกวัน
ได้
ใช่ค่ะพรุ่งนี้จะเปิดไวทุกร้านค่ะ
เขา
ค่ะ
ค่ะ
เขาทำใหม่หมดเลยนะเนี่ยนานๆมาทีก็
นะคะ เนี่ยค่ะคนค้าแม่พ่อค้าก็ใจดีนะคะ
น่ารักจังเลย
เป็นแม่ค้า
น่ารักมากเลย <laughs> นะคะใครจะแวะมาอ่างศิลาก็ลองแวะมาดูนะคะ น้องชื่อร้านอะไรเอ่ย
ชื่อร้านเจโอค่ะ
โอเคนะคะ เราแวะซื้ออาหารซีฟู้ดที่ร้านเจโอซีฟู้ดนะจ๊ะ ว้าว
หอยต้องเย็น
บอกว่าป้าโอไปเถอะ เดี๋ยวหนูขายให้ไปเถอะหนูลดราคาให้เลยเอาไป550อันนู้นเอาไป500พอ ช่วยหนูประเดิมหน่อยเถอะหนูยังไม่ได้ประเดิมเลย มาวันนี้ กุ้งมังกรจ้ะ
ตัวเริ่มเลย
พี่มาช่วยหนูประเดิมภูหน่อยแล้วพี่
เงินพันซื้อเมื่อเลยล่ะ
ฮะ
เงิน1,000ซื้อเมื่อเลยนะกอง
ไปเต็มห้องซื้อกับ เจ๊กินกุ้งไหม
มองดูตานี้จะเสียตังค์เลย
จะ
ปูสดครับไปต้มยำบีบน้ำมะนาวอร่อยครับแล้วผมฟักไส้ให้เรียบร้อยเลยครับ
จ้า <laughs> ปลาทูสด
ปลาใส่เลยครับ มีเรือที่บ้านผมได้ไปเองนะครับ160 บาทครับประมาณ10 ตัวโล
เดี๋ยวเดี๋ยว
สดๆเลย แล้วก็ สดตึงเลยครับผม
สดดีอยู่ ก็ท่าอยู่นะ
เพราะเราไม่ได้แช่น้ำยาด้วยครับ สดตึงเลย
ว้าว
เดี๋ยวผมฟักไส้ให้เรียบร้อยเลยครับ
เอาปะ
เอา
โลนึง
ได้ครับผม
เอาไปต้มยำยาย
เอาฟักไส้เลยเนาะ
ครับ พี่ถ่ายลง YouTube นะคะ
ครับเอาเลยพี่เอาเลย เดี๋ยวผมฟักไส้
โอเค อะไร
จอ
เอาซื้อจอเหรอคะ ได้อะไรอะเจ๊
อร่อย
ได้จอ100อะค่ะ ว้าว
ห้าชิ้นห้าชิ้นละ
ไปก่อนนะ
ปลาพี่จีน
ของทอดก็มีค่ะ น่าทานมากเลย อะไรเจ๊ กั้งเหรอ
กินได้เลยค่ะ
ฮะ
ลายหนึ่ง
โอเคนะ
ไม่ต้องไปทอด
กล่องเท่าไหร่นะคะ
กล่องละร้อย
ว้าว ได้กั้งค่ะ ได้กั้งค่ะ
ตัง
<laughs>
อย่างนะ
อันนี้กั้งดอง
มีแบบดองก็มีแม่เอาปลาทอดด้วยเหรอ
กัน
ยายซื้อปลาทูอยู่
แป้งทอด
ตลาดมาได้เลยจีลูกจ้ามานี่
มีข้าวเหนียวดำข้าวเหนียวขาว ถ้าเป็นไส้จะเป็นไส้รวม
เดี๋ยวเพื่อนกำลังเลือกซื้ออยู่
เรียกได้เลยร้านเดียวกัน
จ้า
พี่ก็จ่ายตังค์ด้วยนะหง
เป็นแซลมอนดอง
กล่องละ100 ไปใส่ตำบักหุ่ง
เออชุดละ100 เป็นชิ้นไม่อันนี้มันเป็นแซลมอนดอง
เดี๋ยวกินก็ต้องใช่อันนี้นะ
กินได้เลย ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้
เอากล่องเดียวลองชิมดูนะ อันนั้นปลาอันนั้นหอยยัง
เอาหนึ่งกล่องเอาหนึ่งกล่อง ไอ้นั่นหอยนางรมไงเจ๊
อืมอันนี้เอา
หอยนางรมไงที่มัน
อันนี้ก็คือ
โอเคพอแล้วนะ
มาย้ายเด้
ซื้อปลาหมึกอยู่ ก็ภารกิจในการช็อปคันนี้ก็เสร็จสิ้นแล้วนะคะเราจะกลับกันแล้ว